X Series หายากครับ และเป็นตัว สี่ ประตูเกียร์ออโต้เลขไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ได้ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ กับราคาค่าตัวเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เรียกได้ว่าราคาดีสุดๆนะครับ สภาพสวยเกรด A แบบนี้พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาชมทั้งรายละเอียดฟังก์ชันออปชันภายนอกภายในแล้วก็พาเช็คโครงสร้างกันด้วยนะครับ ใครสนใจครับดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายรถกระบะนะครับ คลิปนี้อยู่กับผมท็อปเพชรยนต์ครับที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งนะครับซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับอยู่กับเจ้าตัว X Series ครับ ดีแม็ก นะฮะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับรุ่นหายาก คันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ X Series แบบนี้นะฮะได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคุณผู้ชมกับราคาค่าตัวเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน กับอีก เจ็ดร้อย บาทนะครับตลอดอายุสัญญาเลยนะครับแล้วก็รถเนี่ยมีการรับประกันนะครับ warranty ตัวรถให้นะครับจากบริษัทเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้นะครับหนึ่งปีเต็มนะฮะตัวนี้ซ่อมศูนย์เข้าศูนย์เช็คศูนย์ของ Isuzu ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าโครงสร้างนะครับเป็นยังไงแล้วก็ภายในภายนอกเป็นยังไงนะครับใครที่จะเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงเข้ามาได้เลย ติดต่อผมที่ contact ด้านล่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจไปพร้อมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาเช็คทุกซอกทุกมุมเหมือนคุณผู้ชมเนี่ยมารับชมตัวรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตัวเองนะครับต่างจังหวัดผมมีเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับเข้าไปวิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับและช่วงโปรโมชั่นนะครับก่อนสิ้นปีนี้หรือว่าสิ้นเดือนธันวาคมนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ เริ่มที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากผ่อนแบบว่าน้อยปีนะสามปีสี่ปีพวกนี้ผมมีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้ครบทุกคนนะครับอ่ะทีนี้มากันที่ตัวรถกันบ้างนะครับคันนี้ได้เป็นสีดำนะเป็นตัวกระบะนะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้หายากนะครับไมล์น้อยด้วยไมล์หกหมื่นโลเท่านั้นรถมือเดียวนะครับ ไฟหน้าครับได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะโคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวนะได้เป็นทรงแบบออกแนวแบบทรงตาเหี่ยวนะโฉบเฉี่ยวสุดๆนะ นะครับแล้วก็โลโก้เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับตัว X Series นะนะครับแล้วก็มีลายตัว X นะบริเวณฝากระโปรงหน้าแบบนี้สวยมากคุณผู้ชมนะครับป้ายทะเบียนครับกรุงเทพครับหกขอถอหกสี่หนึ่งหนึ่งนะแล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกซ้ายขวานะครับสวยๆนะครับพร้อมใช้งานบอดี้เดิมโรงงานครับผู้ชมนะฮะ เหลี่ยมสันคมบอดี้สวยงามครับไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยลักยิ้มนะครับรอยต่อต่างๆแนบแน่นที่สนิทกันเป็นอย่างดีนะครับพวกรอยขนแมวอะไรต่างๆไม่มีเพราะว่าเรามีการเก็บงานนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถเนี่ยต้องเกรด เอ ห้า ดาวนะคุณผู้ชมนะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับจากหน่วยงาน inspection ภายนอกเลยครับเข้ามาตรวจรถให้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยนะครับ ตัวล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กนะครับของลายตัว X Series เลยนะคุณผู้ชมนะครับได้เป็นสีดำเงา Piano Black นะครับมาพร้อมโลโก้ตรงกลางเป็นสีแดงนะครับรัดมาพร้อมยาง Bridgestone นะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้นเลยนะครับดอกยางเข้มๆลึกๆแบบนี้นะครับยาง Bridgestone ยางแพงนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับเรามีการดูแลทำความสะอาดให้ครบจบนะครับน็อตครับนะฮะไม่มีรอยแกะรอยแงะครับผู้ชมนะฮะสภาพสวยสภาพเดิมพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเหมาะที่จะขับขี่ทางไกลก็ได้นะครับในเมืองก็ดีนะครับเอาไว้ใช้งานช่วงกลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับพี่ดูนะสีผิวพรรณยังกับเคลือบแก้วมาเลยนะคุณผู้ชมนะครับมีโลโก้ตัว X แบบนี้สื่อถึงความเป็นตัว X Series นั่นเอง นะครับโอ้สวยจริงคุณผู้ชมนะหล่อจัดๆนะครับคันนี้นะครับกระจก part เดิมครับนะฮะแล้วก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันนะ part เดิมทุกบานนะครับกระจกข้างก็สีเดียวกับตัวรถครับปรับและพับแบบไฟฟ้าแบบนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับบันไดข้างเหยียบขึ้นประตูนะครับสภาพใหม่ๆกริบๆแบบนี้พร้อมใช้งานนะครับไม่มีรอยขูดขีดใดๆไม่มีรอยบุบรอยร้าวนะครับแล้วก็กุญแจนะครับมือเปิดเข้าสีเดียวกับตัวรถนะกุญแจรองรับเป็นกุญแจรีโมท Smart Keyless Entry นะครับมีเซ็นเซอร์เตือนสัญญาณการขโมยมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับภายในนะครับพี่ดูนะนะครับ สภาพยังกับป้ายแดงคุณผู้ชมนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำเลย นะฮะ หนึ่งจุดเก้า นะครับ X Series นะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับไมล์ หกหมื่น โลพี่ๆต้องรีบจองให้ทันนะครับเพราะว่า X Series เนี่ยมีสองคันแต่ว่าคันนี้เนี่ยราคาถูกกว่านะครับ น็อตครับเสา B ครับไม่มีร่องรอยการแกะการแงะขันไขขยับแบบนี้เลยนะให้ดูแบบว่าชัดๆเลยนะคุณผู้ชมเพื่อความสบายใจของพี่ๆทุกท่านเลยนะครับสครับเพจนะครับก็ตรงรุ่นแบบนี้ Isuzu D-Max นะครับนี่น็อตเสา A นะไม่มีรอยถอดประตูนะคุณผู้ชม นะครับบอดี้ของเดิมภายในของเดิมครับสภาพใหม่กริปแบบนี้เดินด้ายมาสีแดงวัสดุหนังนะบริเวณขอบประตูนะครับนี่ฮะเม็ดอาร์คสวยงามชัดเจนนะครับมีให้เห็นนะคุณผู้ชมนะครับประตูไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดมาแน่นอนนะครับแล้วก็คันนี้นะฮะนี่ดูเม็ดอาร์คนะครับบริเวณโครงสร้างตรงประตูนะครับนี่เห็นไหมโอ้โหไม่มีกลับสีนะครับไม่มีกลับสีหรือว่าพ่นสีทับมาแน่นอนนะครับในส่วนนี้นะครับไม่มีโดนไม่มีจิ้มมานะครับเราจะคัดรถที่ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมานะครับไม่มีชนหนักนะครับไม่มีจมน้ำนะ นะครับสภาพสวยๆบอดี้เดิมๆแบบนี้นะครับพร้อมใช้งานนะครับ อ่ะอันนี้แค่บานแรกให้เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวฟังก์ชันออปชันเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังกันทีหลังอดใจรอกันสักนิดนึงนะ นะครับพาเช็คโครงสร้างกันก่อนนะครับเพราะว่ารถมือสองนะครับต้องดูให้รอบคันแล้วก็ซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้นะครับบริษัทเพชรยนต์เนี่ยเปิดบริการมากว่า ยี่สิบหก ปีนะครับบนพื้นที่ตัวเองนะคุณผู้ชมตอนนี้มีถึงสามสาขานะครับแล้วก็มีรางวัลการันตีเรื่องคุณภาพของรถนะครับ Best Performance of the Year นะครับสองปีติดครับผู้ชมจากแคมเปญรถโดนใจจากธนาคารธนชาตนะครับอันดับหนึ่งของประเทศนะ นะครับไม่ใช่ไก่กานะคุณผู้ชมบริษัทผมนะครับนะโอ้โหและดูตัวตัวบอดี้ตัวรถนะครับนี่นะในส่วนของ part กระบะนะครับก็ของเดิมโรงงานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยขูดขีดใดๆไม่มีนะคุณผู้ชมนะครับตัวล้อนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมานะครับนี่ นะฮะยาง Bridgestone ทั้งสี่เส้นแล้วพี่ดูเนี่ยดอกยางเข้มๆลึกๆแบบนี้ใช้งานต่อได้หลายปีเลยนะครับ บริเวณช่วงล่างนะครับน็อตยังไม่มีรอยแกะรอยแงะเลยนะคุณผู้ชมนะครับช่วงล่างของเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีเสริมอะไรมาทั้งนั้นนะครับพวกแชสซงแชสซีทุกอย่างของเดิมนะครับของเดิมโรงงานนะครับนี่น็อตบริเวณซุ้มล้อนะครับก็ไม่มีรอยแกะรอยแงะเช่นกันนะครับไม่มีโดนไม่มีจิ้มฝั่งซ้ายมาแน่นอนนะครับนี่นะครับไฟท้ายนะครับได้เป็น แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยหลอดฮาโลเจนครับนะแล้วก็ฝาท้ายครับก็สภาพเดิมๆนะเหลี่ยมสันคมตัวรถสวยๆนะครับนี่มาพร้อมสติ๊กเกอร์ลายตัว S เอ่อลายตัว X นะครับโลโก้ Isuzu นะครับเขาคุมโทนมาเป็นสีแดงนะครับ ดีแม็ก ทุกอย่างครบนะแล้วก็นี่ครับ X Series แท้นะคุณผู้ชมนะครับไม่ได้แค่เอาสติ๊กเกอร์มาติดนะครับ และด้านหลังครับกันชนด้านท้ายก็เป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับตอบรับสอดคล้องกับตัวรถนะครับด้านหลังครับนี่มีกล้องหลังกล้องถอยให้ด้วยพร้อมเส้นกะระยะนะครับนะแล้วก็บริเวณกระบะนะครับไม่มีร่องรอยขนของหนักนะคุณผู้ชมนะครับกระบะใหม่ๆเลยนะครับนี่ฮะโอ้โหดูได้เลยนะครับ เม็ดอาร์คบริเวณกระบะชัดเจนนะครับไม่มีโดนด้านท้ายมาแน่นอนนะครับน็อตไม่มีรอยแกะรอยแงะนะคุณผู้ชมนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับในราคาเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพี่ๆคิดดูนะนะครับคันที่แล้วผมขายอยู่เจ็ดสองเก้า นะครับเลขไมล์แสนแสนต้นนะครับคันนี้ผมขายเจ็ดหนึ่งเก้าคุณผู้ชมนะเลขไมล์แค่ หกหมื่น โลนะครับรีบจับรีบจองกันได้นะครับคันนี้บริเวณในส่วนของกระบะนะครับติดตั้ง roll bar ของ X Series มาให้ด้วย นะครับแล้วพี่ดูรายละเอียดด้านข้างเนี่ยทุกอย่างนะ สวยเดิมนะครับเนี่ยผมจะพูดบ่อยมากสวยเดิมเพราะว่ามันสวยจริงๆคุณผู้ชมนะมาพร้อมล้ออะไหล่ยางไหลด้านล่างนะครับช่วงล่างก็ไม่มีเปลี่ยนมานะคุณผู้ชมนะครับนี่นะของเดิมนะครับน็อตเนี่ยนะครับผมซูมให้ดูเลยนะทุกซอกทุกมุมนะครับใครที่จะมาดูรถคันนี้นะครับรีบจับรีบจองกันมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเข้ามาดูรถได้เลยนะเพราะว่าราคานี้นะครับสภาพสวยแบบนี้ตัว X Series อีกอยู่ไม่นานแน่นอนคุณผู้ชมนะบริษัทเพชรยนต์เรามีเซลล์กว่าห้าสิบท่านนะครับแย่งกันขายนะ นะครับมาไวไปไวมากสำหรับตัวกระบะนะครับและคันนี้เนี่ยได้เป็นตัวยกสูงสี่ประตูเกียร์ออโต้ไปด้วยนะครับนี่โอ้โห เม็ดอาร์คสวยจริงนะครับคันนี้นะใครที่สนใจนะครับเรทดอกเบี้ยพิเศษมีครับนะฮะตอบรับเดือนธันวาคมก่อนสิ้นปีนี้นะครับใครที่จะผ่อนสามปีสี่ปีผมมีเรทดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้น หนึ่งจุดสองเก้า หนึ่งจุดเก้าเก้า เนี่ยมีหมดนะแล้วแต่เครดิตของลูกค้านะครับส่วนใครจะผ่อนเจ็ดปีก็ได้เช่นกันนะครับเจ็ดปีก็มีเรทดอกเบี้ยเริ่มต้น สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่ครับคุณผู้ชมน็อตไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับฝั่งขวานะนะครับนี่นะ นะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดดูคลิปนี้ได้เลยนะครับนะก็เวลาพี่ขึ้นมาดูรถนะนะครับก็ดูไม่เยอะนะครับก็พี่น่าจะเห็นกันแล้วนะสภาพตัวรถนะมีแค่นี้หน่อยหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับที่ผมต้องเก็บงานให้นะไม่ว่าจะเป็นพวกในส่วนของของเหลวต่างๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้ นะครับ นี่คุณผู้ชมบริเวณโค้งรูปตัวยูนะครับสวยงามนะครับนี่เห็นไหม ชัดเจนสวยงามนะครับเม็ดอาร์คนะของเดิมๆของสวยๆงามๆนะครับเหมาะแก่ใครหลายๆคนนะครับใครอยากได้เป็นเจ้าของคันนี้นะครับรีบโทรมาจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับเงินจอง ห้าพัน บาทนะครับผมไม่มียึดนะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้พี่สบายใจได้นะครับเงินของพี่ไม่มีสูญหายแน่นอน นะครับอ่าพาเช็คโครงสร้างกันรอบคันแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาเช็คภายในนะครับว่าให้อะไรมาบ้างนะสำหรับฟังก์ชันออปชันนะครับนี่นะให้ดูใบสคบนะ นะครับขายอยู่ เจ็ดหนึ่งเก้า จริงๆนะคุณผู้ชมนะผมไม่ได้บวกราคาใดๆนะครับ Isuzu D-Max Highlander หนึ่งจุดเก้า X Series นะครับคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน โลคุณผู้ชม นะขาย เจ็ดหนึ่งเก้า จริงคุณผู้ชมนะครับตัวเบาะนะครับหัวเบาะเนี่ยเขาเป็นลายตัว X แบบนี้นะครับตามดีไซน์ของ X Series เลยนะครับนี่จะได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยแบบนี้ทรงสปอร์ตนะครับเบาะอย่างกับพวกเบาะ e-sport อะนะครับนะนั่งสบายนะครับขับขี่ทางไกลก็ไม่เมื่อยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะฮะหุ้มหนังมาเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับโลโก้ Isuzu สีแดงตรงกลางนะครับ สวยๆนะเพิ่มความสปอร์ตแล้วก็เดินด้ายมาสีแดงแบบนี้ไม่มีรอยลอกรอยถลอกนะคุณผู้ชมนะครับมี cruise control ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับบริเวณด้านข้างตรงประตูนะครับก็เดินด้ายมาสีแดงแบบนี้วัสดุหนังแบบนี้นะครับนี่นะไม่มีรอยขาดนะครับรอยปะรอยช้ำไม่มีนะคุณผู้ชมนะครับกระจกนะครับไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ฝั่งคนขับมี central lock ให้มีตัวล็อกกระจกแล้วก็กระจกข้างก็ปรับและพับแบบไฟฟ้าในส่วนของบริเวณมือเปิดนะครับก็ตกแต่งมาเป็นสีดำเงาเป็นแว็กเพิ่มความหรูให้กับตัวรถเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ shortcut ด้านขวาครับมีปรับระดับไฟสูงต่ำนะครับแล้วก็ traction control การลื่นการถลายปุ่ม auto start stop ประหยัดพลังงานมีให้ครบๆแบบนี้ นะครับ อ่ะตอนนี้ผมสตาร์ทรถมาให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะครับเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ครับนะแสดงผลเป็นแบบ ดิจิตอลตรงกลางนะครับแล้วก็เข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตสีแดงตัดสลับกับสีดำนะครับเลขไมล์ครับด้านซ้ายนะครับ หกหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับคุณผู้ชม นะฮะไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับทะเบียนเช็คศูนย์ได้นะครับประวัติศูนย์มีที่มาที่ไปชัดเจนนะประวัติในส่วนของตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวจอตรงกลางนะครับเป็นระบบทัชสกรีนนะครับนี่นะเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธอะไรต่างๆได้ครบเลยนะครับนี่นะก็เรียกได้ว่าครบเลยนะนะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะเดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ อาร์ ให้นี่นะครับก็จะมีเส้นกะระยะแล้วก็กล้องมองขณะถอยจอดให้เรียกได้ว่าเป็นกล้องถอยนั่นเองนะครับถอยเข้าจอดในสถานที่ต่างๆนะครับเข้าซองพวกนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับตัวแอร์เขาปรับแบบ manual แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีรูเสียบ power outlet ให้อีกหนึ่งจุด นะครับนี่นะเวลาพี่จะเดินกล้องหน้านะครับก็เอามาเสียบตรงนี้ได้เลย นะครับ อ่ะมีปุ่ม push start สีดำด้านซ้ายมือนะครับนี่นะเห็นไหม Engine Start Stop นะครับตรงนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับนี่นะคอนโซลก็ตกแต่งมาค่อนข้างสวยเลยนะครับเกียร์ถุงแบบนี้เดินด้ายมาสีแดงนะครับ เบรกมือตรงกลางนะครับนี่ทุกอย่างนะเดินด้ายสีแดงหมดเลยนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วให้สองจุดนะฮะที่พักแขนพักศอกก็สามารถเก็บของได้นะครับด้านบนนะก็จะมีที่เก็บแว่นนะครับไฟเปิดปิดใช้งานได้ปกติครับคุณผู้ชมนะครับนี่เห็นไหมครับแอร์แบ็กมีให้เรียบร้อยนะครับ มีกระจกให้นะครับบริเวณที่บังแดดนะครับทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับแบบนี้เลยนะครับนี่มีไฟให้ด้วยนะนะครับบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับก็เดินด้ายมาสีแดงเหมือนกันนะครับด้านบนเนี่ยนะเวลากรอบจอหรือว่าคอนโซลด้านหน้าเนี่ยนะครับเขาจะตกแต่งเป็นสีดำเงา piano black แล้วก็มีลายตัว X แบบนี้ นะครับสื่อถึงความเป็นรุ่นพิเศษนะครับที่เป็นตัว X Series นั่นเองนะครับ cool box นะครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับก็สามารถเอาของมาแช่ได้นะครับเก็บความเย็นครับคุณผู้ชมนะเก็บของได้นะครับ อ่ะ อ่ะในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมี สำเนานะครับ นี่เดี๋ยวผมดูให้นะว่ารถคันนี้มาจากไหนนี่นะครับบริษัทตีเพชรอีซูซุลิสซิ่งนะครับนายวสินนะคุณผู้ชมรถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะนะครับรถบุคคลนะครับรถบุคคลมือเดียวนะครับไม่น้อยคุณผู้ชม นะฮะหามาได้แบบนี้นะราคาประหยัดราคาคุ้มแบบนี้พี่ๆต้องรีบเลยนะครับและพี่ดูตัวเบาะนะโอ้โหไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคุณผู้ชมนะครับไม่มีรอยปะรอยต่อ นะครับคันนี้ฟรีดาวนะครับใครอยากฟรีดาวนะนะครับฟรีดาวผ่อนเอ่อประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ได้คันนี้ไปขับเลยนะครับรายได้นะครับขอ สองหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำใครที่จะฟรีดาวนะแต่ว่าใครที่รายได้ไม่ถึงนะครับสามารถดาวเข้ามาได้รายได้ก็ไม่จำเป็นต้องถึง สองหมื่นหกพัน ก็ได้นะครับ นี่นะฮะโอ้โหสภาพภายในครับเบาะด้านหลัง นะฮะนั่งสบายๆนะครับออกต่างจังหวัดนะฮะหรือว่าขับขี่ในเมืองก็เท่ก็หล่อนั่งสบายนะครับเบาะหนังนะที่พักแขนพักศอกตรงกลางนะครับก็จะมีที่วางแก้วให้นะฮะ นี่มีแอร์หลังให้ด้วยนะแบบนี้เลย นะครับความเย็นทั่วถึงนะครับภายใน legroom กว้างๆแผ่นรองยางสะอาดสะอ้านนะครับนะกระเป๋าจิงโจ้สองใบคู่หน้าด้านบนก็ไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะครับสภาพแบบเหมือนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงแค่ไม่มีตัวพลาสติกแค่นั้นเอง นะครับอ่าใครที่สนใจคันนี้นะครับรีบสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะ add ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับผมท็อปเพชรยนต์นะฮะยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านทุกเคสเลยนะครับทีนี้เรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านครับแล้วก็ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu ดี ดี ไอ นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดีเซลครับนะเครื่องยนต์นะครับได้เป็นเครื่องเดิมนะครับไม่มีแต่งไม่มียกเครื่องมาไม่มีเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนนะครับแล้วก็บริเวณเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันรั่วซึมนะครับสายพงสายพานทุกอย่างเดินเครื่องปกติครับนะของเหลวเดี๋ยวช่างก็เปลี่ยนถ่ายออกให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันทุกอย่างน้ำมันหล่อเย็นทุกอย่างนะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะครับเริ่มต้นใหม่เบรก เอ บี เอส ทุกอย่างเดี๋ยวช่างเขาเช็คให้นะพวกระบบไฟระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์นะครับช่างเขาตรวจเช็คให้หมดนะเป็นช่างจากภายนอกที่ผมเนี่ยจ้างเข้ามาตรวจนะครับเราไม่ได้ตรวจเองนะเดี๋ยวจะหาว่าเตรียมกันนะครับ นี่น็อตนะครับน็อตยืนแก้มนะก็ไม่มีร่องรอยการแกะการแงะนะครับคานด้านหน้ารูกลมสวยแบบนี้เลย นะครับไม่มีโดนมาแน่นอนทุกคนนะครับพลาสติกสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะข้อควรระวังเห็นไหม นะครับเนี่ยสวยมากคุณผู้ชม นะครับเห็นไหมน็อตไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับแผ่นเพลทนะรถคันนี้นะครับเพลทเดิมนะครับเลขเครื่องเลขรถนะตรงเล่มแน่นอนครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแบบนี้เลย นะครับฝาหน้าครับนี่ไม่มีรอยแกะเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับลอนขึ้นรูปสวยงามแบบนี้เลย นะครับเนี่ยฝาเดิมนะนะครับน็อตไม่มีรอยแกะรอยแงะแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม นะครับทุกอย่างเดิมนะทุกอย่างสวย นะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับก่อนช่วงปีใหม่นี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากใช้รถช่วงปีใหม่พี่ต้องรีบเข้ามาจัดไฟแนนซ์หรือว่าเข้ามาซื้อสดได้เลย นะครับติดต่อผมเข้ามานะฮะก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปก่อนนะครับเพราะว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีกว่าห้าสิบท่านคุณผู้ชมนะขายบนแบบ TikTok YouTube อะไรพวกนี้นะครับสื่อคันนี้กระจายไปทั่วแน่นอนเดี๋ยวพี่จะไม่ทันเอานะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเจ้าชายรถกระบะด้วยนะครับส่วนผมท็อปเป็นยนต์ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ